นะ ท่านอยู่ได้หมดแหละเห็นไหม ไม่มีใครเคยปีนเสาไฟหรอกพระในประเทศไทยนี้ นะเห็นไหม ไม่เชื่อมึงลองไปปีนดู มึงจะทำได้เหมือนท่านไหมท่านมีเอกลักษณ์ของท่านเหมือนกันจริงไหม กูไม่ได้ดีไปกว่าท่านนะกูปีนสายไฟไม่เป็นเห็นไหม
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาฟังข่าวสาร อัปเดตนะครับต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ เกี่ยวกับหลวงตาสินทรัพย์ ที่พระครูปลัดธีระได้เข้าไปปรึกษานะครับ เกี่ยวกับ จะยื่นหนังสือไปที่ ยู เอ็น นะครับ เกี่ยวกับหาหนทางสร้างสันติภาพของโลกนะครับ ซึ่ง เหตุการณ์นี้ก็น่าจะเกิดเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่ พระปีนเสาหรือพระปลัดธีระนั้นได้เข้าไปปรึกษานะครับ กับหลวงตาสินทรัพย์นะครับ นะครับตอนที่หลวงตาสินทรัพย์ได้ลงไปที่กรุงเทพนะครับ ก็ หลวงตาก็ได้แนะนำนะครับว่าเออ ผมจะ ออกเครื่องบินให้ท่านไปอิสราเอลดีกว่านะครับนะท่านก็ พูดตามลักษณะท่าทางของคนที่เข้ามานะครับให้เหมาะสมนะครับ ก็ล่าสุดท่านก็พูดถึงพระปีนเสาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะจากเหตุการณ์นี้ที่ท่านเคย พูด กับพระปีนเสาไว้นะครับว่า ขอให้ท่านเป็นที่ปรึกษานะครับ เรื่องเกี่ยวกับการรักษาศาสนา เกี่ยวกับการ เรื่องสันติภาพโลกนี่แหละแบบแบบนี้แหละครับนะ ก็วันนี้หลวงตาสินทรัพย์นะครับได้พูดถึง พระปลัดธีระนะครับ ว่า ถ้าท่าน อาจจะไปอยู่ด้วยในท่าน อาจจะให้อยู่หรือเปล่านะครับ ท่านก็พูด ออกแนวตลกตลกนะถึง ข่าวชั่วโมงนี้นะครับ พระ ที่ ออกโหนกระแสนะครับแล้วก็มีกระแสที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็น พระครูปลัดธีระนะครับ ก็ไปฟังหลวงตาสินทรัพย์นะครับพูดถึงอีกครั้งหนึ่งล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับพระปีนเสานะ ท่านจะมีมุมมองอย่างไรบ้างนะครับ ไปรับฟังกันเลยนะครับ
เมื่อกี้ ก่อนหลวงตาจะพูด แอดมินน็อตเขาถามมีคนมาถามว่า ถ้าพระปีนเสาไฟไม่มีที่อยู่ จะมาอยู่กับพระสิ้นคิดได้ไหม หลวงตาก็เลยว่า ท่านมีที่อยู่ของท่านอยู่แล้ว จริงไหม ท่านไม่ต้องอาศัยพื้นที่มากขนาดเสาไฟท่านยังอยู่ได้เลย ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับท่านหรอกนะ พวกมึงน่ะอยู่ได้ไหมเหมือนท่านน่ะ จริงไหม อ่า อ่า อ่าไม่ใช่จะปีนเสาไฟนะท่านอยู่ต้นโพก็เคยมาแล้ว เพราะงั้นอย่าไปเดือดร้อนกับท่านเลย นะ ท่านอยู่ได้หมดละเห็นไหม ไม่มีใครเคยปีนเสาไฟหรอกพระในประเทศไทยนี้ นะเห็นไหม ไม่เชื่อมึงลองไปปีนดู มึงจะทำได้เหมือนท่านไหมท่านมีเอกลักษณ์ของท่านเหมือนกันจริงไหม กูไม่ได้ดีไปกว่าท่านนะกูปีนสายไฟไม่เป็นเห็นไหม จริงไหมล่ะ เออ หลวงตาเนี่ย ท่านมาหาหลวงตาหลายครั้ง มีครั้งหนึ่ง นะ ที่เขาไปลง ติ๊กต็อก เมื่อวานนี้เขาส่งให้ อะ ท่านเนี่ย ไปปรึกษาขอปรึกษาว่าท่านจะไปยื่นเอกสาร ให้ ยู เอ็น เพื่อจะ ระงับสงคราม ดูความคิดท่านดีมากๆเลยนะ จะไประงับสงคราม อ่ะนิวเคลียร์ว่างั้น กูก็เลย บอกท่าน เอาอย่างนี้ท่าน ผมนิมนต์ท่านไปอิสราเอลก่อน แล้วก็ต่อที่อิรักผมจะเป็นคนออกค่าเครื่องบิน ฮะอย่า กูก็เลยว่าอย่างนี้ ฮะ เพราะบางครั้งบางทีในความคิดความเห็นของท่าน นะ นะเราก็อยากคับแคบนะ ดูดีๆนะ อ่า เหมือนผู้พันอย่างเงี้ยมึงจะไปให้เหมือนคนอื่นได้ไหม ผู้พันเราแกก็เป็นคนนะ จริงไหมล่ะ มึงเคยมึงหิ้วกระเป๋าแบบท่านได้ไหมเอา ฮะ จริงไหม มึงมึงกล้าใส่ไหมไอ้หนึ่ง ฮะ ฮะ แบบผู้พัน <laughs> จริงไหมล่ะมึงต้องมองดีๆนะ ท่านก็เหมือนกันคนอื่นก็เหมือนกันมึงจะให้คนอื่นเป็นอย่างมึงมันไม่ได้ อ่าไม่ต้องห่วงว่าท่านไม่มีที่อยู่หรอก จริงไหม อ่านี่ไม่ดีท่านจำพรรษาบนเสาไฟก็ได้ จริงไหมล่ะ เออนะเพราะนั้นอย่าไปกังวลกับท่านเลยเนาะ
หลวงตาครับผมติดตามท่านมาระยะหนึ่งแต่ท่านบอกว่าท่านนะอยากท่านรักศาสนาพุทธท่านอยากรักษาศาสนาอย่างมากเลยนะครับหลวงตาเจตนาท่าน
เจตนา คนเราในประเทศไทยก็เอ่ยปากว่าเป็นผู้เป็นศาสนาพุทธเป็นผู้รักษาศาสนา แต่วิธีการ นะ ต่างกันแค่นั้นแหละ อ่า พระครูเสาไฟท่านก็รักแบบท่าน จริงไหม อ่าถ้าเป็นกรรมท่านอาจจะเป็นตุ๊กแกหรือกิ้งก่าก็ได้ จริงไหมในชาติปางก่อนจริงไหมล่ะ อ่าจริงไหม เออจริงไหมล่ะ พอมีอะไรหน่อยท่านก็ปีนขึ้นเลยอย่างเงี้ย นะด้วยนิสัยเก่าเนาะ อ่าจริงไหมท่านก็รักแบบท่าน และคนอื่นก็บอกรักเห็นไหมแต่วิธีการต่างกันแค่นั้น นะเหมือนท่านพยายามจะมาหาหลวงตาให้เป็นที่ปรึกษา ของท่านหลวงตาก็ บอกว่า หลวงตา บอกว่าหลวงตาก็ทำไม่ได้เพราะหลวงตากลัวความสูง อย่างเงี้ย นะ หลายคนนะ ที่มาหาหลวงตาเนี่ยเพื่อจะให้หลวงตาเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรหลายๆอย่าง หลวงตาก็ปฏิเสธเพราะหลวงตาก็ยังเอาตัวไม่รอด นะปรึกษาใครไม่ได้หรอกนะอ่าปรึกษาได้แต่ทำตามไม่ได้ เนาะเพราะว่า เราก็ ทำแบบวิธีของเรา อะ การเผยแผ่ของเราก็คือเผยแผ่ คำสอนอะในฉบับของพระสิ้นคิด ในการสนทนาธรรม อ่ะเป็นรูปแบบใหม่ เจ็ดปีมาเนี้ย หลวงตาถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนาธรรม อ่ะ อ่าเมื่อก่อนมีแต่สาธยายธรรมเทศนาธรรม อ่ะมันได้ผล เพราะ เรามีส่วนร่วมในปัญหานั้นๆที่จะตอบที่จะถามกันแต่ไม่ได้ถามเพื่อเอาชนะเพื่อทำลายกัน นะ การสนทนาธรรมเนี่ยสนทนาเพื่อให้เกิดสติปัญญาเพื่อให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่เกิดโทษอ่าไม่ให้อ่าจำไว้ เพราะฉะนั้น อ่า ธรรมะ ย่อมเป็นธรรมะเป็นคำกลางๆนะไม่ใช่ไปตัดสินว่าผิดว่าถูกว่าดีว่าชั่วนะเพราะฉะนั้นการรักษาศาสนาเรารักษาเรารักเหมือนกันเราเป็นพุทธบริษัท แต่วิธีรักษาต่างกัน
ครับขอโอกาสหลวงตาครับเป็น
ก็สำหรับ ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถความแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเสรีนะครับโปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับ ต่อ สิ่งที่หลวงตาสินทรัพย์ท่านได้พูดถึงพระปีนเสานะครับ ว่า อย่างไรบ้างนะครับ ก็ ผมว่าผมก็น่าเห็นใจนะครับนะ พระประหลัด ผมมองว่าหลายคนนะครับไม่ใช่ผมอยากไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวเนาะ ก็จะมองว่าท่านนั้นจะไม่ปกตินะครับอย่างอาจารย์เบียร์ก็เคยบอกนะครับว่า ท่านเหมือนกับเออมัน ไม่ปกตินะครับนะ อาจจะมีขาดขาดเกินเกินนะครับตามภาษาบ้านเรานะ ก็ อ่า พลตำรวจ โท เลวัตนะครับท่านก็พูดอยู่นะครับ ท่านเลวัตก็พูดอยู่เหมือนกันว่า ถึงขั้นพูดว่าพระนี่เป็นบ้าพูดอย่างนี้เลยนะ นะครับก็เราก็ยังจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ ออกจะ ไปทางไม่ถึงกับบ้าแล้วครับเนาะ อาจจะเกินไปนิดนึงนะ ก็ถ้า รักษาได้ก็จะดีนะครับแต่ว่า ไม่ทราบว่าจะรักษาได้หรือเปล่าน่าเห็นใจตรงนี้นะแต่ท่านก็มีความหวังดีนะ ท่านมีความหวังดีนะ นะ วันที่ ท่านบอกว่าท่านจะสึกให้อยู่นะแต่ว่าให้อาจารย์เบียร์ไปบวชนะครับ ประมาณสักวันวันที่ห้าธันวาหรือเปล่า นะไปบวชประมาณกี่คนล่ะ นะถ้าหาคนไปบวชแทนท่านได้ท่านก็จะสึกให้นะ ท่านบอกอย่างนี้นะ พระครูประหลัดทีละนะครับ ถ้าท่านทำได้ก็ดีนะครับเพราะว่า อย่างน้อยท่านก็พาคนไปบวชตั้งเท่าไหร่นะครับ หลายคนอยู่นะเท่าที่ผมก็ลืมเหมือนกัน เก้าร้อยคนหรือเปล่านะครับ ก็ดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครจะไปบวชหรือเปล่านะครับเพราะว่าบวชสามเดือนนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ